สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับในรายการ English of Gallery รายการ hybrid โปรแกรมที่จะผสมผสานระหว่าง Situation Comedy และการผสมผสานที่ลงตัวกับการระบบการสอนภาษาอังกฤษในตอน Final Exam เราจะมาดูกันครับว่า การโกงข้อสอบจะได้ผลลัพธ์อะไร และการอ่านหนังสือสอบจะได้ผลลัพธ์อะไร เชิญชมได้เลยครับ Final Exam ครับ
ว้าย Don't peek at me ไปแอบดูอะไรฉันยะฮะ
โอ้ยประเมินตัวเองสูงไปปะเนี่ยจะบ้าเหรอ I did not peek at you ฉันไม่ได้แอบดูอะไรเธอเลย เธอนี่ก็หน้าอย่างกับพีกหมูอยู่แล้วนะ ใครจะแอบดูอู้ฉันกำลังดูว่าเธอกำลังจะโกงข้อสอบใช่ไหม
มันเรื่องของฉันยะ It's not of your business.
เอา Hi Hi what's up girl Hi
หายอะไรสูงอ่ะ
โอ้
ไหนหรอ
โอ๊ยเบื่ออีนางชะนีคนนี้จริงๆเลย คิดเขาถามว่าเธอน่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม Hi what's up girl ไม่ใช่ Hi สูงจะไหวไหมเนี่ยฮะ
เออไม่ไหวจริงๆ
ใช่ใช่ไม่ไหวจริงๆ ดูสิตัวก็เตี้ย นมก็แบน ตาก็ตี่คิ้วก็ตก
อืมไม่ไหวเลยนะกินปากเนี่ย
Welcome to the canteen.
Canteen
Yeah, canteen.
นี่พี่คีถ้า canteen นะคะ แนะนำมาใช้นี้เลยค่ะ โทนับยาที่ใช้สำหรับรักษาโรคที่เกิดจากการคันเนื่องจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า เชื้อราในร่มผ้ากากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ใช้โทนับเจ้าของเดียวกับเย็นเตร็ก
พูดสักคันเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือผมไม่ได้หมายถึง canteen ภาษาไทยอย่างนั้น ผมหมายถึงโรงอาหารเนี่ยเขาเรียกว่า the canteen นะ ถ้าน้องจิ๊บไม่ไหวคำนี้นะน้องจิ๊บเรียกว่า the cafeteria ก็ได้ครับ
กาแฟอะไรหรอ
โอ้ไม่ใช่ครับ หมายถึงโรงอาหารเนี่ยเขาเรียกว่า the canteen or the cafeteria โอเคโอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
รอดแน่ ถ้าใครอยากจะรอดจากการสอบในครั้งนี้แล้วก็ นี่พระรอด ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารอด ใครอยากได้ลงชื่อเลยนะ ของมีจำนวนจำกัด
จิ๊บจิ๊บจิ๊บขอค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเชื่อเรื่อง black magic ไสยศาสตร์มนต์ดำสมัยนี้มันต้องไส้
เฮ้ย นั่นมันป้ายวิทยาศาสตร์มันต้อง science
และที่แน่ๆชัวร์ๆต้องนี่ This is a smart watch
What นั่นมันอะไร นาฬิกามันต้อง watch
นี่คือนาฬิกาอัจฉริยะที่เราสามารถรวบรวมระบบ Data
เฮ้ย ข้อมูลน่ะมันต้อง data
และยังสามารถส่งไปยังระบบ Satellite Communication Satellite System จานดาวเทียมของเรา
system sys อะไร system มันต้องระบบ
โว้ย แก้อยู่ได้รำคาญ แก้ไปถึงไหนเนี่ย แล้วพอระบบส่งมาจากจานดาวเทียม ก็จะมาอยู่ในนี้นาฬิกาของเรา ข้อสอบทุกอย่างก็จะมาอยู่ในนี้
หุย Oh no! สกุลมากๆเลยอ่ะ
That's so bad. That's cheating man. มันคือการโกงข้อสอบนะครับ การโกงข้อสอบเนี่ยมันไม่ดีครับ สอบผ่านไปก็เป็นเด็กที่ไม่มีคุณภาพอยู่ดีนั่นแหละครับ มันเหมือนการสอบตกมันคือการโกหกตัวเองนั่นแหละครับผมว่าทุกคนครับ วันนี้ต้องคุยกันยาวแน่เลยครับ Sit on the bench. Come on.
<laughs> เพิ่งจะบอกเราว่าอย่าไปโกงคนนู้นคนนี้หลอกคนอื่น แต่ที่จริงอ่ะก็หลอกตัวเองหลอกคนอื่นด้วยว่าเนี่ยเป็นเบนซ์นี่มันเบนซ์ที่ไหนมานั่งชัด
จิ๊บว่าที่พี่กิตพูดเมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะคะ
ถูกอะไร
ก็พี่คิดบอกว่า sit on the bench ก็แปลว่ามานั่งนี่ไง
ส่วนนี่ม้ายืน
ใช่ และนี่ก็ this is a pen, this is a paper, this is a เท
เท
ใช่เทเนี่ยเท
เทใช่ไหม
อืม
เท
ว้ายเทเทเททำไมอะฮะ
ก็บอกให้เทเขาก็เลยเทให้อ่ะ
ต้องพูดว่าเทไม่ใช่เทเขาก็เทให้สิ
เอาเหรอ
ต้องออกเสียงโคมกำเลยครับ tray
ใช่แล้วอีนางป่าช้า
นี่นางบริโดฉันชื่อปรายา you have to call my new name ปรายา
นี่นางปายา ฉันว่าเธอกลับไปเรียนหนังสือใหม่ดีกว่าวะ
ทำไมหรอหน้าฉันต้องเฟชชี่อยู่หรอ
โอ้นี่สิมีว่าทั้งหน้าอย่างแกแฟชี่หน้าอย่างฉันก็ต้อง
พาเซ่
คือไม่ใช่ครับ คือเฟชชี่เนี่ยเด็กมหาลัยเขาไปเรียกกันมันไม่ใช่นะครับ จริงๆเฟชชี่เนี่ยมันมาจากคำว่า fresh ครับ fresh ที่แปลว่าสดหรือสดชื่นนั่นเองครับ แต่หน้าอย่างคุณเนี่ยผมว่าไม่ใช่สดแล้วครับ มันศพแล้วล่ะครับ จริงๆเด็กปีหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่า freshman นะครับนักเรียนปี 2 ก็ second year student sophomore นักเรียนปี 3 ครับ third year student junior นักเรียนปี 4 fourth year student ก็ senior ครับผม
แล้วปีเจ็ดอย่างพี่ไก่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ปี 7อย่างพี่ไก่ครับก็ super senior แล้วครับ
ฮะ super senior sorry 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 sorry
โอ๊ยเขาไม่เรียกฉันว่าศิลปิน super senior บ้าเหรอ super senior ที่พี่คิดบอกเนี่ย คือผู้สูงวัยสุดๆ แก่เฒ่ามาเลยแก
นี่ถ้าแกหัวเราะนะพรุ่งนี้ฉันไม่ให้ข้อสอบโกงแก
Don't cheat on the exam อย่าโกงข้อสอบเลยครับ Study for the exam กันดีกว่าครับ
โอ้ยแค่สอบเขายังไม่ผ่านนี่สิ exam for exam จะรอดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไงครับน้องจี๊บ Study for the exam เนี่ยหมายถึงอ่านหนังสือเพื่อไปสอบ เด็กเด็กสมัยนี้เนี่ยเข้าใจเป็น read exam book จริง ๆ มันไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
I had exam. I had English because I come from the factory of computer.
เอ้าเฮียเฮียไก่เฮียเป็นเด็กโรงงานเหรอ Factory ไม่ใช่เด็กมหาลัยเหรอเด็กโรงงาน
ฉันไม่ได้บอกว่าฉันมาจากโรงงานคอมพิวเตอร์ ฉันจบมาจากคณะคอมพิวเตอร์
เฮียเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะถ้ากดคณะมันต้อง faculty นะ แต่ถ้าเฮียพูดว่า factory อ่ะมันคือโรงงาน
อ๋อเหรอ
เฮียนี่ไม่น่าโง่เลยนะ
แม่จิ๊บฉลาดตายนี่คิดและเรื่องสอบอะ How can I pass the exam? เพราะว่าฉันอยากจะสอบผ่านเพราะว่า I have studied English since I was
อืม
ก็ต้องทำให้ผ่านสิ We I can pass.
I will pass. I will pass. ฉันจะต้องสอบผ่านให้ได้ นี่อีนางชลูด
เดี๋ยวก่อน อืม
นี่อีนางชลูดตามฉันมาทำไม Will pass.
โชคดีโชคดี
ใช่ I will pass to the exam. You have to be in miracle. เธอเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมเดี๋ยวฉันไปจุดธูปบอกสำนักทะเบียนก่อนนะ เจ้าที่จะได้ให้เกรดเอ
เธอกลับคืนด้วย
ใช่ I will try hard to ถึงฉันจะหนักอกหนักใจนะ แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
I'm scared อะ I think I can pass the exam แน่ๆเลยอะ
นี่ calm down calm down ยังไง ถ้าเราอ่านหนังสือนะ ต้องทำได้แล้ว you can do it.
ทำอะไรหรอ
เอาก็สอบไง
เอ้าสอบเมื่อไหร่
เอาก็สอบพรุ่งนี้ไง
จริงดิสอบวิชาอะไรนะ
อืม เอ้า ก็ภาษาอังกฤษไง โอ้ว่าอ่านหนังสือวะไหวไหมเนี่ยโอ๊ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเดินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโทษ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 
เฮ้ยเดี๋ยวดูมือดิ เฮ้ย โอ้โหยดูสะอาดมากเลย you look so clean เลิกจดโพยใส่ตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอออืมอืมใช่อุ้ยหิวข้าวอ่ะเฮ้ยไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันนะเออ
เออดีแล้วดีแล้วเดี๋ยว เออกินข้าวกินข้าว
โอ้ยหิว
นี่อีนางชะลูด If you want to cheat on the exam, you have to technology.
กูสั่น
Yeah.
เนี่ยเทคนิคการสอบนะจะบอกให้ First thing you have to always do is you have to be okay, okay, you have to be careful, okay เข้าใจ
ไปคาฟูจะสอบได้เหรอ
ไม่ใช่ ยิ่งไปโลตัสนะยิ่งสอบได้เลย เอ้ยล้อเล่นจะบ้าไง หมายถึงเวลาสอบเนี่ยนะ ตั้งใจทำข้อสอบดีๆ ดูข้อสอบช้าๆ look carefully โอเค look carefully ดูข้อสอบดีๆ ดูช้าๆ ใจเย็นๆ
หนูว่าไปคาฟูทำข้อสอบได้จะเป็นสัก10 สาขาเลยอะ
โอ้ย
If you want to cheat on the exam, you have to If you want to cheat on the exam, you have to use technology.
No, if you want on the exam, you have to use the tissue paper. ถ้าจะอึใส่ข้อสอบก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่
แกจะบ้าเหรอใครจะไปอึใส่ข้อสอบ
ก็เฮียเป็นคนพูดเองนี่ว่า if you want on the technology.
Cheat ที่ฉันหมายถึงอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าอึอย่างที่แกเข้าใจ cheat on exam โกงข้อสอบเข้าใจไหมโกงข้อสอบ
นี่ชีตอะมันไม่ได้คำว่าโกงมันไม่ถึงอึแต่ถ้าเกิดจะโกงอะต้องใช้คำว่าชีต
ใช่ครับ sheet ที่เหมือนแบบพวกกระดาษ sheet อะไรอย่างนี้ อย่างเนยก็ cheese แต่ว่านี่มัน cheat ครับผม
จะโกงข้อสอบกันอีกแล้วเหรอ
เปล่าเออใช่เอ้ยเปล่าแกโกงข้อสอบเหรอ
ไม่ได้โกง
มันไม่ได้โกงนั่นเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องดักแมงดานา
โอ้ ใครโกง ถ้าใครโกงข้อสอบนะ ขอให้สอบตกให้หมดเลย
อุ้ย
แน่นอนชายหาดแล้วก็ทายเอ็ดด้วย เหนื่อยด้วยแล้วก็ลำบากด้วย แต่ตอนเนี้ย heavy ต้องการวาง
What is this?
This is American.
Oh shit. This is piglet. หมู piglet.
พี่เกิดอยู่นี่แล้วมีผู้หายไปไหนอะ
เน่การที่เราไหว้รูปหมูเนี่ย มันจะทำให้อะไรเกิดขึ้น
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
ก็จะทำข้อสอบแบบหมูไง The next thing is banana พอเราไหว้ด้วยกล้วยก็จะทำข้อสอบกล้วยๆไง เอาล่ะจะฉันไปจุดธูปก่อนนะ
สอบอยู่วะ
วันนี้นะคะ Professor จะเป็นคนคุมสอบเองค่ะ
Where is our teacher และคุณครูคุมสอบหายไปไหนนะครับ
Teacher นี่ก็แปลว่าคุณครูนะคะ ส่วนนักเรียนนี่ก็กลายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกันแล้ว ต้องเป็น Professor ค่ะ Sir มือโปรจริงๆนะคะไก่คะ
ครับผม
วันนี้นะคะ เรามีข้อสอบทั้งปรนัยคือ multiple choice นะคะ และอัตนัยคือ essay ค่ะ มีเวลาให้ 2 ชั่วโมงนับจากนี้ เริ่มสอบได้ค่ะ What is it คะ
อ๋อ นี่เหรอคะ นี่ก็ past tense นะคะ อันนี้ก็ future tense นะคะ แล้วก็เนี่ย present ค่ะ ว้ายอาจารย์
You I spell นะคะ
อาจารย์จะให้สะกดเลยเหรอคะ
งั้น spell ตามนะคะ ไม้มลายลอลิงไม้เอกออ่างออ่างกอไก่ รวมคำค่ะ
ไลออไลออไลออทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้
อาจารย์คะโอ้
ปวดข้อเหรอคะ
หนูปวดเข้าห้องน้ำค่ะ คือขออนุญาตส่งข้อสอบก่อนนะคะ
แล้วทำเสร็จแล้วหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็รีบไปเลยค่ะ เดี๋ยวลำไส้ใหญ่ออกมานะคะ
ค่ะ
ไม่อยากดูเลยอ่ะ
เฮ้ยทำได้อยู่แล้ว
ตกแน่ๆเลยอ่ะ
คะแนน ผ่านอยู่แล้วเชื่อดิผ่านมั่นใจตัวเองมั่นใจ
ตกอ่ะ
ได้อยู่แล้วตั้งใจอ่านหนังสือปะล่ะ
อ่านแต่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แหมนี่ฟังที่จิ๊บเพิ่งสอนไปบนโต๊ะนะทำได้โอ้เฮีย โอ้ why did you graduate yet? เฮียยังไม่จบเลยอะ Why did you bring the girl?
กาวฉันไม่ดมหรอกฉันดมแต่ทินเนอร์
เอ้ย ไม่ใช่หมายถึง gown นี่ gown ภาษาอังกฤษมันแปลว่าดีนะครับแต่ผมหมายถึงชุด gown เนี่ย GOWN gown ว่าชุดคลุมเนี่ยโอ้โหชุดครุยเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวฉันไปดูคะแนนสอบก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมฉันสอบตกเนี่ย ตกได้ไง
เฮ้ยคะแนนน้อยเฮ้ย
น้อยเหรอ You failed the exam too?
คะแนนน้อยกว่าพี่ไก่อีกอะ
ขนาดการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมยังตกเลย แล้วฉันส่งสัญญาณผ่านโดยเทวดาตรงๆ จะผ่านไหมเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โทษนะครับแผ่นสะดุดเหรอครับ
เป็นไงอะสอบตกปะ
ไม่
ก็ดีดี
ไม่ตกธรรมดา ตกนรกเลยแหละ
โอ้ยเรามาดูข้อสอบกันดีกว่านะ มีทำลายข้าวของอีก มาดูอ่ะ
ไม่เอาอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ขอตรวจดูให้หน่อยละกันอาจารย์
ผ่านอยู่แล้ว Okay, I will take a look for you.
นะอาจารย์นะอาจารย์อาจารย์
เฮ้ย
นะอาจารย์
Sorry.
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเขาสอบไม่ผ่านนะอาจา
เดี๋ยวก่อน
รย์
You pass the exam, you owe me lunch. แกต้องเลี้ยงข้าวกลางวันฉันแล้วล่ะ
จริงเหรอ
เออ สอบผ่านดูดิ เนี่ยเห็นไหม
เอ้ยสอบผ่านจริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม บอกแล้ว จำสำนวนภาษาอังกฤษเอาไว้นะ Where there's a will, there's a way.
ที่ไหนมีล้อที่นั่นก็จะมีเส้นทาง
ไม่โอ้โหยิ่งล้อรถยิ่งขับเร็วไปนู่นเลย ไม่ใช่ There's a will ตัวนี้ไม่ใช่ well ที่แปลว่าล้อ will แปลว่าความพยายาม มีความพยายามที่ไหน there's a way จะมีทางออกที่นั่นเสมอ เหมือนจิ๊บไง Congratulations, you passed the exam. ก็จบไปกับ Final Exam รายการ Hybrid Program ของพวกเราแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความบันเทิงไปกับรายการของพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณครับ